อ มาดูกัน
แล้วก็ตาเราสองคนทำบ้างอยากอยากทำอ่ะ
ขออีกทีขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหมดูไม่ทันดูไม่ทัน
อยากทำอ่ะ เดี๋ยวขออีกทีขออีกที อ่า
เออ
ถูกใจนี่ถูกใจถูกใจท่าเด้งเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่างงี้
เออ เขาเด้งน่ารักกว่านะ เด้งน่ากลัวมาก
โอเคโอเค
เออ
อ่ะปรบมือให้สีแดง อ่าลงไปพักลงไปพักก่อนลงไปพักก่อน
เดี๋ยวเราให้มาตัดสินว่าทีมไหนทำท่าแปลงร่างได้เด็ดสะเดาสุด
ต่อไปอยากดูสาวภูทรใบหม่อน
ขอเป็นทีม
มามาขึ้นเลยมา
เออเออเออ
เดี๋ยว
ไปก่อนไปเลย
เอ๊ะงานวันนี้เรามีงานบวชกันเหรอ
ปวดปวดปวดอ่ะ
นำขบวนมาเหมือนแบบจะบวชมากเลยอ่ะ นางนางไม่เคยยอมนางไม่เคยยอมนะ
มาแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวนะ หลวงพี่ไหวนะ
บ้าเหรอเธออย่ามาดูถูกพี่หมูนะยะ ถึงแม้ว่าดูอายุอานามพี่หมูก็
พี่หมูเซเลยอ่ะ
อย่าดูถูกนะคะ
เออ
อายุอานามก็จะมากแล้ว
นี่ จับมัดรวมไปบ้านบางแคแล้วกันนะ
เออบ้าเหรอ น้องวิว
อ๋อ เอาเหรอครับ
น้องวิวก็ยังเด็กอยู่เลยเออ
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ที่บอกมัดรวมไปคือเป็นวัยรุ่นไงใจดีไปที่นั่นเออไปบริจาค
ไปบริจาคของเอ อ
ถึงบางแคแต่ก็แคร์บางคนนะฮะ
เห็นเห็นพี่หมูเห็นพี่หมูอายุมากแบบนี้จริงแล้วพี่หมูก็แก่จริงนะ
โอ๊ย เดี๋ยวเออเออเออเอีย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 
เออพี่หมูบอกกำลังจะเข้าคลองหกแล้วจ้า
ป้าเดี๋ยวน้องวิ่งโชว์เอาเลยเชิญเลยครับไปก่อนครับ
ไปหมดมาเลยลูกพร้อมเลย
และ และท่าของใบหม่อนเองมาจากการคันจักรแล้นั่นเองนะฮะ
พี่ขอดูจักรแลข้างซ้ายของใบหม่อนว่าสะอาดพอไหมเนี่ย
เออ อ่า
โอ้โหความสะอาดใช้ได้แต่กลิ่นไม่ธรรมดา
ถ้ายกมือขนาดนั้นตบอีป้าข้างๆนี่ ไปพักครับผมตบมือหน่อยแล้ว
อ๋อ
เราอยากดูทีมแชมป์อะ
อ๋อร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 อ
ว่าทีมแชมป์เขาแบบท่าจะแบบว่าเด็ดดวงแค่ไหน
ดูคนเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะ
ของของเคนี่ต้องเก็บไว้ทีหลัง
เมื่อกี้อ่ะเห็นว่าซ้อมอยู่นึกว่าเขานั่งสมาธิกัน
เชื่อว่าในไม้ เขานั่งสมาธิกันอะนั่งแบบเพ่งทางจิตกันว่าเออเราท่านี้นะเราท่านี้นะเออ
เออเงียบกันเลยอ่ะ นึกว่าส่งกระแสจิตกันอยู่อ่ะอ่ะดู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 เขาหน่อย
เออ เอาเป็นคนหวานหวาน
เออหวานหวาน
มาชิมพี่ขี้เค็มมากตอนนี้
เยิ้มเลยอะแก
อ้าวมาครับปรบมือหน่อยแล้ว
เออ
เดี๋ยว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  หยุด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 
ได้ค่ะ
พร้อมนะ อ่ะโอเคเอาเลยครับ
พร้อมสีน้ำเงินพร้อม
ไอ้ ผิดผิดผิดที่นี่ใช่ไหมผิดที่นี่ใช่ไหมเออ
ผิดที่นู่นผิดที่นู่นผิดที่นู่นเออไม่ได้ผิดที่เรา อ่ะเดี๋ยวเรามานั่งสมาธิกันก่อนไหม
โอ้ พี่ พร้อมไหม
ว้าว
อ่า
อ่า
เอาลงไปลงไปเลยต้น อ่า ทีมนี้ เขาจะบอกว่า
ดูงงมากอ่ะ
ว่าจักรแลเขาหอม
แบบดมแล้วชื่นใจอะไรอย่างงี้
เออเขาดมดมแล้วเขาก็ชื่นใจอ่าอย่างนี้เลย
เอาขออีกทีขออีกทีขออีกที
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
โอ้ สามสี่
สำหรับทีมนี้ ถ้าเดินเจอที่ไหนอย่ามองหน้ามองจักรแลแล้วเดินเข้าไปดมได้เลยนะฮะ
ไหนขอดมหน่อยดิ
อ่ะอ่ะอ่ะเร็ว
ไม่อยากเจอของเธอ
โอเค
โอเค
มาเร็ว
มาเลยสีชมพู ขอให้จับตาดูผู้หญิงกางเกงส้มส้มไว้ให้ดี
อ่า
คือจะบอกว่า
ตัวแม่ตัวแม่
เขาให้ให้สามคนใช่ไหมครับแต่พอดีว่าทีมสีชมพูศักยภาพครบทุกคนเลย
เออ
เราเลยขอโชว์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกรวมเคเป็นเจ็ด
อ่าเอาสิ
ได้อ่ะ ได้อ่ะ
ได้เลยจ่ายค่าเวทีมาด้วยเอาไหมตังค์
บ้าเหรอเชิญฟรี
อ้าวเหรอดีเหรอ
ขอดนตรีตั้งแต่แรกเลยครับ อ่ะเชิญก่อน
เออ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 
เอาสามสี่เออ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 
ฉันไม่ฉันไม่สงสัยท่าใครอ่ะนอกจากคนเนี้ย ใส่แรงสุดอ่ะ
เฮ้ยเราเราได้เสียงเลย
ขออีกทีได้ป่ะขออีกทีได้ป่ะ
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
เออ
เอาสามสี่
สี่ทีมครบแล้ว ฮะ
อะไรนะ
อะไรก็บอกว่าสี่ทีมครบแล้ว
เอาครบแล้วไง
เออ
เออเอาขอเสียงปรบมือให้ทีมสีชมพูด้ว
ขอบคุณครับ
ย